มื้อนี้มาตามพ่อหลอด งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่ามีคนเอาเลขมาให้ สองห้าสองหกสองเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นซื้อบ่ได้ห้าสองเพิ่นว่ามันเลขอั้น งวดนี้เพิ่นได้มาแล้ว จะเป็นตัวใดลองติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อหลอดคร
จ้าสวัสดี
อืม
ับ
ค่ะ
โอ้ยเหมือนคนมาตามอยู่พอบ่ฝันเนาะ ก็เลยบ่ได้นำเนาะครับวันนี้เพิ่นก็ว่า บ่ฝันเนาะ สอบไปสอบมาฝันหน่อยๆซึ่งเป็นเลขว่าเป็นเลขเนาะ
สอบไปสอบมาฝันอยู่มัน
อืม
ฝันหน่อยๆว่าเนาะ
ก็เป็นโตตัน
อืม
เออนะครับก็มาถามเพื่อเอาล่ะพอแล้วคนฝันแม่นเด้อ เอฟซีบอกตามหลายอยู่ได้ไหมตุ้ย
ฝันแบบ บอกถึกมันจะได้เงินคนมักอยู่
อืมคนมามีพอได้แล้วคนมาพอฝันแม่น งวดก่อนเขาก็ตามเขาบอกมาเลยมาตามอยู่ พออีพอฝันแม่นว่าซั่น
ข่อยซื้อหกสอง
เจ้นี่ฝันเลยเหรอวะ
<laughs> ฝันทั้งสี่ละฝันสั้นๆละ
โอ
ข่อย้จื้อเลขได้อยู่ข่อยว่าสิซื้อ สี่สองก็บ่ซื้อ มันอั้นห้าสองเขาว่ามันอั้น
อืม โอ้แสดง
ข่อยซื้อหกสอง
อันใดอันหาสอง
มันโล่งเนาะ
อืม
ได้บ่ได้จ้อย
บ่
เอ้า ฝันนี่ลีฝันตัวใดก็พอ
ฝันว่าอั่น
อันว่าหันได้ไหมอันวนว่าหันได้ไหม
เออ ฝันว่าเอาอีหยังมาให้หรอกข่อยก็ลืม ว่า หกสองกับห้าสองมันว่าจั่งซี้แหม
โอ
อันที่งว้ดว่าหัน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
คือว่าบ่ฝันคัน
ข่อยก็
เขาเขามาทีหลัง
ฝันข้างซ้ำนี่ล่ะฝันซ้ำนี่ล่ะ
เอ้ โอ้ฝันแม่นตัว
เขาเพิ่นเขาอ่านมาแล้วเพิ่นบ่ได้ช่วงฝันช่วงนั้นเนาะ
เออ
บาดเขาบ่มาเพิ่นต้องฝันมันน่ะ
เออ
ฝันกับสองชูเท่านั้นฝันแม่นเนาะ
บาดนี้สองหามันอันมันหรือเปล่า
เออ
อันแม่นข่อยได้มาทายเจ้าก็เลยสิได้เงินใส่เนาะนี่หลอดเอาได้เด้
โอ้ยได้เงินหลายเด้น่ะเนาะ พอแล้วฝันหน่อยๆบ่คือหมู่
อืมฝันหน่อยๆเขามา
เออ
ฝันตั้งแต่ก็มีจังซี่แหม
มีไงอัน
ข้อยก็จื่อบ่ได้เนาะเขาก็ว่า
อืม
สองตัวซ้ำนี่ไหม
เออ
โอ้ยพอเลย
ว่าหกสองกับห้าสองมันว่าจั่งซี้มันก็แล่นไปไหม
ได้แบ่ง เออ
คนมักเลขหน่อยๆตัวแหละ
เออ
เออ
มักหลายตัวคนบ่มักซื้อเด้นี่หลอด
พอพอ
อันแม่นเจ้าบอกบ่ข่อยงวดบ่หันเจ้าได้เงินใส่ตัว
พอหลอด
เว้ยเขาอั้นเนาะห้า
ที่มัก
พอหลอดเป็นคนฝันแม่นแล้วมันน่ะ
สองเขาอั้น
เอออันบ่อันก็สร้างว่าจะได้เห็นว่าจะได้บอกเนาะ
ลงช่องเนาะ
ว่าจะลงช่องเขาเบิ่งเขาก็ซื้อได้คือเก่า
ข่อยฝันว่าจั่งซี้แหล้ว
ก็คือ
พ่อหลอด
อืม ไอ้ที่ เอฟ ซี เขาใจดีแบ่งปันด้วย หน่อยๆจังซี่ล่ะ เอฟ ซี มักนำ
จะถือก็ก็โอนมาให้คนละเท่านั้นเท่านี้หลายคนตื่มกันก็ได้หลายบาทเนาะ
อืม เออนะครับ
ข่อยสิซื้อเลขลอตเตอรี่ดอก
อันใด
ถามมา
ของศูนย์น่ะ
อีอั่นลูก บักหัวเขิงมันมันบ่มีวะมันว่า
เอาวันนี้ถาม
เลข
บ่มีบ
ฝันไหม่ล่าสุดได้อพอฝ
มีขาย
เอัอ
นไปงวดเนี่ย
ฝันแล้วว่ายี่สิบตัว
เอาเอายี่สิบฝันหนึ่งได้พอแล้วว่าฟังเนี่ย
ฝันจังใดรายบอกรายละเอียด
ฝันว่าเขาชิ้นงัวมาให้ข่อยไปตัดผมยามมื้อเช้านี่
เออ
ข่อยมานอนอยู่นี่ล่ะยามคืนยายดางไปนอนเรือนหลานลูกน่ะ
ฝันดีจัง
ว่าอั่น เขาเอาชิ้นงัวมาให้ แต่ว่าผู้ใดบ่เอามาให้ข่อยผู้หญิงล่ะ แต่ว่าอั่น ข่อยถามว่าอั่นเอาชิ้นมาไสเอามาให้เจ้าว่าซั่น พูดแล้วจักบาท ยี่สิบบาทมันว่าจั่งซี้ <laughs> ข่อยจักสิว่า <laughs> เลยฝันส่ำนี้ล่ะ
อืม
ข่อยสิซื้ออยู่ดอกเลขยี่สิบกับศูนย์สอง
ยี่ ยี่สิบก็ ว่าว่าเนาะก็จะว่าอัน สองศูนย์เนาะ
อืมข่อยว่าซั่น
สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ไม่ขึ้นมีลงบ่พอคิดว่า
ข่อยถามลอตเตอรี่นี่ฮะ
พอคิดว่ามันขึ้นมาลงวะ
โอ้ยจักหรอกมันเว้าว่าจั่งซี้แหมมันได้ ฝันว่าจั่งซี้แหม
เจ้หมดก้อนเขาก็บอกสองคู่เนาะ
สองตัว อือ
ให้สองห้าสองหกเลย
อือ
วันงวดนี้ว่ายี่สิบ
อืม
แต่ว่างวดนี้มีหลายคนอยู่ที่ว่าบอกว่าสองศูนย์นะ
<laughs>
หลายคนอยู่ในเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
แม่น
จักแหล้วข้อยก็บ่รู้จักเนาะ
อืมก็บ่แน่เด้อนะครับงวดนี้ พี่น้องอย่าว่าตัวเก่าเด้อเนาะครับตัวเก่าออกได้เก่าเนาะ
<laughs>
แน่นอนแม่ตุ้ย
สิให้ยี่สิบหลายคนอยู่เด้พ่อใหญ่หลอด
เออคนให้หลายคนอยู่เด้อ
อืม ข่อยว่าสิซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะ
อืม
เลขเขาบ่อั้นบ่พูดแหล้ว
เขาบอกอีหลียี่สิบเนาะพ่อเนาะ
เออข่อยว่ายี่สิบล่ะ
เขาบอกนั่นเนาะ
อืม
บ้านเลขที่พ่อเท่าไหร่ก็
เจ็ดสี่
อืม
เจ็ดสี่หมู่สี่เนาะ
อืม
เพราะว่าเอานี่สิ้นไว้บ้านเนาะ
อืม
พ่ออายุเท่าไหร่ครับ
มันหกสิบกว่าแล้วหกสิบเจ็ดบ่
หกสิบเจ็ดบ่
อืม
เกิดพศได้จำได้ป่ะ
สองพันห้าร้อย
อ่าร้อยเชื่อ
อืม
โอ้ยเชี่ยวอีลี่ตัวหกแปด
<laughs>
<laughs> หกแปดหกเจ็ดเนาะ
เกิดพร้อมพ่อใหญ่ลีจ้ะ
เออเงี้ยที่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นเชี่ยวกันอยู่
พ่อใหญ่ลีก็เกิดพศห้าร้อย
เสือหกแปดเนาะ
เออ
เอาเขียนอายุเพิ่นนำได้ไหมตุ้ย
อายุ
อายุอายุก็สิ
หกสิบแปด
หกเจ็ดหกแปดเอาไปเพิ่นว่าหกแปดเพิ่นเพิ่นว่าหกเจ็ดนำนะ
เอาหกสิบแปดเลย
หกแปดเลยเนาะ
เอาหกสิบแปดซื่อ
เอาก็ได้นะก็เลยว่าเป็นดังแท้แต่ว่ามาเลยเขียนตามซี่บอกซื่อดอกว่าหกเจ็ดก็เลยว่าหกแปดนำนะครับ จริงๆมันก็ต้องเป็นหกแปดแล้วเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ๆแม่นเป็นอายุหกสิบแปด
อืม เพราะรุ่นเดียวกับพอลี่เนาะ
เพิ่นเกิดพอพอกันหกสิบแปด
อืม
พศห้าร้อยไหม
เออพศห้าร้อย ซื้อซีนมียังมาขายให้
อืม
ตัวบักใหญ่สองศูนย์
ขายราคายี่สิบบาท
อืม
อ่างวดก่อนเขาก็มาให้สองห้าสองหก
เออ
งวดนี้ตัวเดียวเลยสองศูนย์พี่น้องเอ้ยนะครับ
บ่ได้ลงช่องเนาะคันได้ลงนี่พ่อใหญ่หลอดจังได้เงินใช้อยู่งวดว่าหั้นเนาะ
เนาะ อืม
ข่อยสิซื้อตัวนี้ล่ะข่อยว่า
ซื้อเด้อพ่อซื้อเด้อ
ตัว ตัวเดียวนี่
อืม
เออสาธุเอฟซีถือน้ำเด้อวันนี้นะครับ สองศูนย์หาผู้ท่านมีผู้ใดบอกหลอดวันนี้เด้อ งวดนี้ คนบอกคักเป็นพอหลอดนี่แหละ อืมเนาะ
ถือก็สิ
เขามาบอกเป็นตัวเลยเนาะ อืม
ข่อยว่าชิ้นจังไหนจังส่ำนี้ซั่นเนาะพูดละยี่สิบบาทแม่
พอพอได้ปะ พอได้ปะสิน
ได้อยู่
ได้ได้ <laughs> เลขเขา
ได้พร้อม
อือ
ได้กินปะ
กินตัว
ได้กินพร้อม
อือ
อืม
แม่พี่น้องนะครับ
ข่อยสิซื้อตัวนี้ล่ะข่อยว่า
เด้อ
นั่นน่ะก็ซื้อจ้ะ
เอาเอาเอาซื้อเด้อนะครับ
ฝันแม่นอยู่นะอือ
ปันแม่นเด้อพอหลอดเด้อนะครับ มาเลยครับ
หลอดฝันแม่น
ในตุ้ยก็
สองศูนย์ตัวบักใหญ่เทเลย
ตามไปแล้วเด้อนะครับสำหรับ
อืม
สำหรับพอหลอดนะครับ
ข่อยว่าซื้อตัวนี้ล่ะ
ราคาชิ้นก็ยี่สิบบาทเนาะนะครับแต่เพิ่งได้กินเอามาไว้เลยที่บ้าน
อืม อืม
เจ็ดสี่หมู่สี่เด้อนะครับ อายุพอหลอดก็หกสิบแปดปีนะครับ เพิ่นบอกว่าหกเจ็ดแต่ว่าเพิ่นเกิดสองพัน ห้าร้อยนะครับ อืมก็ต้องเป็นหกสิบแปดเนาะ
อายุอายุหกสิบแปดถูกแล้ว
นะครับก็ ตัดให้ ศูนย์สองสองศูนย์เนี่ยแหละตามนี้เด้อนะครับสำหรับฝันพอหลอด อายุเพิ่นก็ตามเห็นนะครับเนาะ ฝันดีเติมเนาะฝันได้กินสิ้น
มันได้กิน
อืม
เฮ็ดสูงเฮ็ดดิบหรอวะ
โอ้เขามาให้ก็กินลาบตัว
เอาลาบดิบเนาะ
กินลาบแดงจ้ะ
เออ
ลาบแดงเนาะ
โอ้ได้กินลาบแดงพร้อมอีก
อันนั้นแล้วกันได้มันมีโชคตัว
คัก แดงจึ่งครึ่ง
อืมนะครับงวดนี้ก็เอาน้ำคุณพ่อได้เด้อนะครับเลย เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนฝันแม่นเนาะ งวดก่อนเสียดายอยู่บ่ได้มาตามบ่ได้สงสัยเพิ่นฝันและล่ะเฮามาตาม
ฝันแล้วเขาเขาก็ซื้อแล้วล่ะแต่ว่าเขาอั้นตัวห้าสอง
อืมตัวห้าเออ ก็เลยบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
เออซื้อหกสอง เขาอั้นอีสามน่ะอั้น อีสามมาขายให้ข่อย
อืม อัน
เพราะไอ้ถือเลขอยู่ว่าหันก็ได้
ครับ
ซื้อหาสองก็บ่
ฝันดีๆก็บอกเอฟ
เขาบ่อั้น
ซี ได้อพอเด้อนะครับ
ฝันแม่นซุงวดอยู่ในงวดเจ็ดแปดนั่นก็เข้าเนาะ
แม่นเจ็ดกันแล้วเขา
มันบ่หลายตัวเนาะ
เอฟ ซี นำหยังพอหลอดเขาอยากให้นำหยังเด้อ
นี่พ่อใหญ่หลอด มันแต่ละคู่แหมเขามัก
ขอให้เด้อพอเด้อเนาะ
ข่อยว่าข่อยสิว่าคนตัวข่อยข่อยก็บ่บอกดิ
บอกรถเจ้าสิได้เงินใช้อันเขานี่ก็ก็ได้เงินเด้นี่
ว่าอันพ่อก็เป็นคนที่บ่แข็งแรงอะเนาะ
เออเขาเดือดตน
อืม
มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะสิเลือดไฟตีบเนาะเนาะ ย่างก็ได้อยู่
ได้อยู่
หัง
อืม
หังย่างจูๆจ้ะ
ของบ่แข็งแรงเนาะย่างบ่ได้ไกล
แล่นก็ได้อยู่ ก็แล่นจูๆจ้ะ
ไปหน้าก็บ่ไปได้อีตาก็บ่เห็นหงดิ
เด้
เออ
มั่วดิ
นั่นเห็นว่า
อืมอืม
อืม มันเป็นจังไดบ่
ได้ ได้เงินไปคนพิการ
ได้แล้ว
นั่นแล้วนะครับก็นี่แหละ
เขาเรียกตนเด้เนาะแบบ เอฟ ซีเขาเรียกตนเด้เขาอยากซอย
เอฟ ซี อยากซอยฟันแม่นคือพอเนี่ยแต่เขาถึงน้ำความว่าลืมเด้อพอ
เขาอยากซอยเขา
อืม
บอกยายคือฟังเลยเด้อบอกยายฟัง
เรียกตน คนบ่ได้อั่น
โอ้ยแบ่งรถเท่าไว้ซั่น เอฟ ซี เพิ่นได้ซอย
คนบ่ได้อั่นมีรายได้เนาะเฮ็ดงานก็บ่
อืม
นี่เจ้าไปมีสีตัวยางมานี่ว่านกับมีหนู
เด้
เจ้เออ
เด้
เพิ่นย่างไปทางไหน
นี่สิ มีวันสีเขาขึ้นมาส่งเพิ่นว่าหั่นเนี่ย
พรศรีก็ได้เด้อว่างั้น
เออเพิ่น เพิ่นนั่งอยู่เฮียนเพิ่นติ
เออครับ
เออกับยายเฒ่าๆยายหยัง
เออ
ตัวต้องงวดถือกันก็ได้เพิ่นห้าร้อย
ได้หนู อ๋อ
มื้อนี้มาอีกสองร้อยเจ็ดร้อยล่ะ
เออ เพิ่นเพิ่นได้เจ็ดแปดร้อยแล้วเด้
โอ้ได้ก็ให้เพิ่นตัว
เออเออ
เออผู้ใดบอกถูกได้แล้วว่าเจ้าอยากเจ้าทายโลดบ่ต้องนั่น <laughs>
ผมก็สิหาเงินมาสู้พอใส่ล่ะเพราะว่าพอก็บ่แข็งแรงนะ
เออ
เอฟ ซี เพิ่นถือคือมีทั้งทั้งไทยทั้งต่างประเทศเพิ่นก็อยากซอยอยู่
เอฟ ซี เขาเจ้าเรียกตนเขาเจ้าเรียกตนเนาะซุมใดก็ได้
ขอแต่ว่าเพิ่นถือนำอืม ไอ้คนที่บ่แข็งแรงคือพอเนี่ยโอ้ย เอฟ ซี อยากซอยหาคือหยังเนี่ย
ได้เด้เขาเรียกตนนะนั่นล่ะ
อืม
มันทั่วประเทศมันได้หลายเด้อพอ
บอกว่า เพิ่นอั่นไปบ่ได้เพิ่นอั่นบ่แข็งแรงเพิ่นพิการวางแขนขาเพิ่นเขาเรียกตนครับ
เนาะ มันจะผู้อยากซอยเนาะ ทางช่องคือกัน เห็นพอฟันแม่นก็อยากตามให้ เอฟ ซี คือกัน อยากให้ เอฟ ซี ก็ได้พอก็ได้คือกันเนาะ อืมถ้าเฮานี่ก็เป็นผู้ที่หาความฝัน ฝันแม่นๆคืออีพ่อนี่โอ้ย เอฟ ซี อยากให้ตามครับ
มักเขามักฝันน้อยๆจังซี้ล่ะเขามักคัก
อืม
อืม
ถือเขาถือเขาก็อยากให้เนาะเนาะ
จักสิวางไหนแหล้ว
เอานั่น
ก็
เอาก็
มันวางสิเนาะข้อยก็จื้อได้
เด้
ก็ดีเด้อล่ะบ่ยาวสั้นพร้อม
อยู่ดิ
บ่ยาวมักเนาะสิหรอว่า
แล้วก็ได้เป็นโตเนาะ
อืม
ห่างคนฝันเป็นปัญหาตียากเลยจัก
เฮ้ยข่อย
แม่น
สิเอาจั่งใด
บ่ฝันจังไดดอกข่อยฝัน
บ่ผันยากเดี๋ยวเนาะพ่อเนาะ
มีแต่ฝันแบบนี้ติ
อืม
แล้วตัวมันดี
เดี๋ยวนั้นกับปลาคอสองตัวก็เจ็ดแปด
เออก็พอ
งวดว่านนี่พ่อก็ว่าได้
สองห้าสองหก
สองห้าสองหกแต่ว่าห้องบ่ได้มาให้เพราะว่า
อืมก็เข้า เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้มาถ่ายเพิ่นเนาะ
มาทายช่วงมาทายเพิ่นท่านฝัน วันวันนี้เพิ่นฝันแล้วนะครับก็ฝันว่าเขาสินมาอย่างเงี้ยนะไม่ตื่นเนาะ
ฝันดีคักจ้ะ
เพิ่นก็ได้ถึงกินถึงอันนั้นเนาะเป็นยิ่งเด้อนะครับไม่ นะครับ ตัวพอแล้วว่าราคาซีดนี่ยี่สิบบาทนะพอเนาะ
ไป
อืม
ทั้งได้เอาทั้งได้กินนะ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อนี่
อืมว่าจะหาซื้อถามอีนั่นมันว่ามันบ่มีว่าซั่น
ครับ
ลูกมันบอกหัวเคิงว่าอีหยังกูสิมัน
กินจนอิ่มเลยบอกว่าได้ฟัน
เออ
อืม
ว้าวแม่นแท้พี่น้องให้เขาเราเด้อนะครับ
อันบ่ได้กิน
เอาสองศูนย์ศูนย์สองเด้อนะครับ อาจจะเป็นบนเป็นล่างก็ได้
เออ
พี่น้องก็ลองกันเด้อนะครับสำหรับบู
บ่จักบนจักล่างแล้วซื้อแต่ยี่สิบนี่แหล้ว
อ่า
ก็สิบสองนั่นแหละ
<laughs> บ่ได้มัก
เลขบนเลขล่างเลย
อืมก็ซื้อรถเด้อนะครับ
ข้อยก็สิซื้อส่ำนี้ล่ะ
เลขบ้านเพิ่นที่ว่าสิ้นของมาบ้านคือเจ็ดสิบสี่นะครับหมู่สี่อายุพอแล้วก็หกสิบแปดปีนะเกิดสองพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยซื้อนะครับเนาะเอาวันนี้ให้โชคให้มาน้ำพอหลอดเด้อนะครับ
อืม
เดี๋ยวจังใดหมอรวยก็ไม่ถือกันอยู่ตามอีกเที่ยนึงโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมขอบคุณคุณพ่อหลายเด้อนะครับ
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดติ
สิบเอ็ด
ครับผม
มื้อเลขสิออกจั่งก็สิเว้าเจ้าให้ฟัง
ครับครับผมสิมาอีกนะพ่อเนาะ
นี่
เออ
ขอบคุณหลายเด้อคุณพ่อเด้อครับสวัสดีครับ
มื้อเลขสิออก
วัน
ค่ะ
เท่าไหร่ล่ะเลขออก
สิบหก
สิบหก
เออสิบหก
สิบห้า